สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตความคิดความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่ในใจ คนที่คุณกับเขาไม่ได้พบปะพูดคุยกันแล้ว แต่คุณยังอยากรู้ว่าในวันนี้ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูพลังงานของไพ่ที่ต้องการสื่อสารออกมานะคะว่าณวันนี้ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานของคนที่ คุณคิดถึงด้วยนะคะ นึกถึงหน้าของเขาเอาไว้นะคะ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงด้วยนะคะ พลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงค่ะ 6ถ้วย 6ดาบ 9ไม้เท้า The Hermit ราชินีถือไม้เท้า ไนท์ถือเหรียญ ไพ่ใต้สำรับ ราชาถือเหรียญ พลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนี้ที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ไพ่ใบแรกไพ่6ถ้วย เป็นการบ่งบอกว่าในตอนนี้เขามีความรู้สึก ที่อยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เขาคนนี้เป็นคนที่มีอายุห่างจากคุณค่อนข้างมาก เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ ถ้าหากอายุเท่ากันความคิดของเขาในมุมมองของคุณ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คิดอะไรตื้นๆ หรือยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวค่อนข้างมาก แต่เขาคนนี้ถ้าเป็นเรื่องอายุแล้วจะมีความแตกต่างจากคุณตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไปนะคะ ในตอนนี้หลังจากที่คุณกับเขาไม่ได้พูดคุยกันมาในระยะใหญ่ๆแล้ว เขากำลังมีความรู้สึกที่อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง ในอดีตความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาต้องจบกันอาจจะเป็นเพราะความเห็นที่แตกต่างกัน ความดื้อรั้นที่มีอยู่ในตัวของเขาทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นในความสัมพันธ์ ในตอนนี้เขาเริ่มมองเห็นปัญหาแล้วว่า สาเหตุหลักๆที่คุณกับเขาต้องจบกัน มันเป็นเพราะปัญหามาจากตัวของเขาเอง ที่ไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์ ยึดติดกับความต้องการของตัวเอง และไม่เคยฟังความคิดเห็นหรือ สิ่งดีๆที่คุณพยายามที่จะหยิบยื่นให้เขา จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา พี่หมอรู้นะคะว่าคุณ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ยังรอคอยการติดต่อจากเขาอยู่ แต่คุณแค่เลือกที่จะไม่เป็นฝ่ายติดต่อเขาไปเอง คุณอยากให้เขาคิดทบทวนความรู้สึกความต้องการของตัวเองว่าสาเหตุและอะไรที่ทำให้คุณกับเขาต้องมีปัญหากัน และเขาต้องการอะไรในอนาคต ถ้าหากเขาติดต่อกลับมา คุณก็ยินดีที่จะเปิดใจ แต่ถ้าหากเขาคิดไม่ได้หรือหายไปเลย คุณก็ไม่คิดที่จะตาม คุณก็จะอยู่ในมุมของคุณและไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาอีก แต่ในตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกคุณว่า เขาโตขึ้นแล้วทางด้านความคิด อารมณ์ ความรู้สึก และมีความมั่นคงกับความรู้สึกของตัวเองค่อนข้างมาก เขาไม่ใช่เด็กอีกต่อไป ถึงแม้อายุเขาจะน้อยกว่าคุณ แต่ตอนนี้ความคิดของเขามันโตขึ้นแล้ว เขามั่นใจในตัวเองแล้วว่าเขาต้องการคุณ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ กลับมาแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา และหลังจากนี้คุณกับเขาจะเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และสามารถพูดคุยปรับความเข้าใจกัน และมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีต่อไปนะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ The Chariot ชาวราศีกรกฎ Temperance ชาวราศีธนูค่ะ ราชินีถือเหรียญ ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภกันย์มังกร ถ้าหากใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ พี่หมอรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นแค่ครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ